สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องช่างนะครับที่กำลังเบื่อลงกลึงทำงานให้ไม่ทันหรือว่าไม่ได้ดังใจช้าบ้างอะไรบ้างนะครับด้วยช่างมีจำกัดเลยอยากจะมองหาเครื่องกลึง เครื่องมิลลิ่งอุปกรณ์การซ่อมบำรุงไว้ใน shop เพิ่มนะครับ แล้วก็สภาพใกล้เคียงกับของใหม่ไม่ได้ช้ำมาก นะครับ แล้วก็แต่ราคาเนี่ย กระซิบนะว่า ครึ่งๆแล้วกันอ่าแล้วเนี่ยแม่งโคตรพิเศษอ่าตัวเนี้ย รูเบ้อเร่อเลย <laughs> เห็นไหมคุณไม่ได้หามองได้ง่ายๆในท้องในท้องตลาดมือสองทั่วไปนะส่วนใหญ่เครื่องสเปคนี้ก็จะอยู่ประมาณรูสองนิ้วสองนิ้วครึ่งนะอันนี้มันล่อไปสามนิ้วนะฮะ แปดสิบมิลนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูว่าตัวนี้ ดูจากสภาพนี่ผมคงไม่ต้องพร่ำอะไรมากมั้งครับเครื่องตัวนี้อยู่ใน shop อ่า ดี ไอ วาย Mini ซี เอ็น ซี นะครับ Mini ซี เอ็น ซี แล้วก็ใช้กลึงอะไรมิเนียมบ้างอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ มีหน้าจอ linear ตัวนี้เป็นแซมสันนะแซมสันตัวนี้ สองแสนหก ของใหม่นะ สองแสนหก มี low high มอเตอร์สอง speed ทุกอย่างพร้อมเดี๋ยว ผมเปิดคัทเอาท์แล้วเดี๋ยวมาดูว่ามันยัง พอ ขออนุญาตเริ่มต้นที่ปั๊มน้ำก่อนแล้วกัน อ่าโอเค อ่าอันนี้ไฟ feed ปั๊มน้ำติดนะปั๊มน้ำติด อันนี้มอเตอร์หัว วงจรกำลังทำงาน นะครับก็เดี๋ยวลองที่รอบ low อ่านี่เป็นเสียงขาดการหยอดน้ำมันเวลาใช้งานนะฮะ อ่าลูกปืนคอ ลูกปืนคอ ลูกปืนคอดังหน่อย นะครับลูกปืนคอค่าเปลี่ยน ไม่กี่ตังค์นะฮะลูกปืนมีขาย ที่สำคัญ เดี๋ยวมาดูอย่างอื่นดู backlash ระหว่างไอ้ตัวตัว coupling ยอยพวกนี้ค่าซ่อมก็จะแพงหน่อยโอเคปึกเลยแน่นมาก สภาพดีสวย ครับลองดูเกียร์ low หน่อยโอ้คันโยกนิ่ม อ่า อ๋อผ้าเบรกหมดนะ ผ้าเบรกหมดเอาไปซ่อมบำรุงนิดหน่อยนะครับ อ่าดู auto feed สิ โอ้ขอโทษ coupling ไม่เข้า ขอโทษนะ coupling ไม่เข้า แน่นไปอ่า เดี๋ยวมาดู power feed นะ เครื่องผมบอกว่า ยังไม่ได้ผ่านมือช่างนะคือช็อปท่านใช้อยู่ ปกติ ไม่ได้ผ่านมือช่างนะเครื่องป้ายแดงมาใช้เจ้าเดียว ตัวนี้ feed ไม่ลง น่าจะต้องตั้งขา feed ให้มันจับอีกหน่อยหนึ่งนะฮะ เนี่ยเห็นไหม เอ่อข้างๆมันจะเป็นเฟืองลักษณะเป็นเฟืองหน้าจานนะฮะ มีขายอะไรมีขายนะผม มีอะไร support ให้นะฮะแล้วก็ มาดู feed กระเป๋า feed กระเป๋า โอเคมอเตอร์ติดปกติ ซ้ายขวาใช้งานได้แต่ว่ารุ่นนี้มันเป็นน่าจะเป็นคลัตช์ไฟฟ้านะ น่าจะเป็น จอด shop นี้จอดมาประมาณสองปีแล้ว ก็น่าจะต้องฉีดน้ำมงน้ำมันหรือว่าเช็คส่งเช็คสายอะไรหน่อยนะ มอเตอร์ไม่พังแต่ว่าไม่หมุนระบบมันเป็นคลัตช์ไฟฟ้าตัวนี้ นะเอาเก็บซ่อมบำรุงหน่อยนิดหน่อยแล้วก็ linear แกน แกน Y โอเค นะฮะ แต่แกน X แกน X ไม่ขยับนะฮะมันจอดมานานน่าจะต้องใช้ โซเนกอะไรฉีดๆหน่อยหรือไม่อย่างมากที่สุดก็เปลี่ยนหลอดยกแกน นะฮะ ก็โอเค มิลลิ่งก็สภาพประมาณนี้นะครับ มาดูต่อที่ไฮไลท์ตัวนี้เอ้ยผมชอบตัวนี้เป็น วินโฮ ยอดนิยมไต้หวันที่โรงกลึงส่วนใหญ่ในประเทศใช้มากที่สุด เป็นสเปคเดียว อีโคก้าประมาณหยางแยมอะไรประมาณนึงแล้วเขาแยกบริษัทมา ผลิต นะครับอีโคก้า แทบไม่ต้องสืบนะรางเริงอะไรโอเคแล้วเนี่ย ผมดูดิเมื่อกี้ผมหมุนกลับไปแล้วลองโยกหน้าแท่นแล้วอะเออ ไม่ไม่สึกเลยอะ ไม่สึกเลยอะผมลองโยกหน้าแท่นดู ไม่สึกเลยสภาพสวยมาก นะครับ ซีลกันฟงกันฝุ่นอะไรยังเหลือเยอะอายุการใช้งานมันไม่ถึงสิบปีครับ แล้วก็จริงๆก็จะเน้นจอดซะมากกว่าด้วยซ้ำไป เครื่องแทบไม่ต้องดูอะไรนะ นิ่มมากงั้นดูเสียงเสียงเกียร์บล็อกแล้วกัน เออปั๊มน้ำติดไหมโอ้ติดอีก ชอบมากเลยเครื่องมีปั๊มน้ำประหยัด มีด โอเค เสียงปกติเฟืองแห้งๆนิดนึงนะน้ำมันน่าจะขาด หรือว่าน้ำมันมันยังไม่วักขึ้นมาไม่แน่ใจ น้ำมันน่าจะขาดเสียงแห้งๆแต่ไม่ได้มีเสียง ความผิดปกติของเฟืองอะไรแต่อย่างใด แห้งๆลูกปืน ก็ โอเค เอ่อ เราลองชุดนี้หมดแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เดี๋ยวมาลองที่ชุดโลไฮนี่แล้วกัน ไม่ดังนะเครื่อง ว้าว อย่างเนียน ก็ประมาณนี้ สะพานเกลียว โอเค อวบสัน อวบอ้วนดีนะครับ ไม่ค่อยได้สึกอะไรมากก็ อารมณ์ประมาณใกล้ๆเคียงของใหม่นิดหน่อย เกลือถ้าคันเก็บ เก็บบำรุงตามมาเยอะมาใช้งานนะฮะ ฟีดเฟิร์ดอะไรเดินได้ไหม สะพานเกลียว จับปกตินะ อ่าคอสไลด์ตัวนี้ตั้งคัสตัวนี้หน่อยนะครับ คัสตัวนี้หน่อย สัมผัสได้ว่ามันเดินได้ปกติ แต่ว่าจับโหลดมากมากมันจะหนัก มันจะหยุดนะฮะ โอเค สวย ระบบทุกอย่างก็ปกตินะ ตั้งคัสนิดหน่อยแล้วก็ทำความสะอาดล้างเก็บรายละเอียดบ้าง เครื่องเงียบหมดแน่น แล้วก็อุปกรณ์ ซื้อป้ายแดงมาน่าจะมีอุปกรณ์ ใกล้เคียงกับของใหม่อะใกล้เคียงกับที่ซื้อใหม่อะ สามจับมีสามขา เนี่ยเดินหาสามขา อ่ะนั่นแอบอยู่นั่น สามขามี สามขาประคองเพลามี แล้วที่มากกว่านั้นน่าจะเป็นสองขา ถ้าสองขามีเดี๋ยวพยายามจะหาให้ คงจะอยู่แถวนี้แหละไม่ไปไหน ถ้ามีนะฮะ ถ้าเจอ ต่อไป เออ รูตัวนี้แม่งสามนิ้วชอบที่ไหน โอเค ยังไงก็ ถ้าเครื่องตัวนี้ยังไม่ได้ขายนะครับ มีราคาอยู่ใต้โพสต์นะครับ แล้วก็ถ้าขายไปแล้วยังไงก็โทรต้องการเครื่องสเปคไหนนะครับ ใช้งานประเภทใดปรึกษาได้นะครับ ก็ติดตามไว้ที่ช่อง YouTube Channel โรงกลึงเอกปทุม ขายเครื่องกลึงมิลลิ่งเอกปทุม นะฮะ แล้วก็ทาง ไลน์ ไอ ดี ก็ได้นะครับ Eak Machine ตามชื่อช่อง YouTube ที่ท่านดูอยู่นี่นะครับ Eak Machine นะครับ โอเคครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบคุณที่รับชม และขอบคุณที่บอกต่อครับ พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ